สิมีตุ่มสิครับ เป็นกอหิมงหิมะครับผม ยางฮ้อนสิมีสินะครับผม นี่ครับ ยางฮ้อนสิเป็นโล้นๆ จังซี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ ต้องเปลี่ยนครับผม เพราะว่าช่วงหิมะตก สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักสุผู้สุคนนะครับ ทางเมืองไทยและทั่วทุกมุมโลกครับพี่น้อง มาพบพ้อกับบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ มาเปลี่ยนยางซอยหลานพี่น้องมื้อนี้ อยู่เมืองสวีเดนนี่ต้องมีสองฤดูกาลนะครับ มีเปลี่ยนยางหน้าร้อนและยางหน้าหนาวครับผม เอามาเบิ่งกันพี่น้อง นี่ครับ มีหลานเมฆมาเปลี่ยนยาง ลุงออดมาซอยพร้อม ผมก็มาซอยเชียร์เพิ่นซื่อๆ ครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ แม่แรงขึ้นครับผม นี่ครับ ยางหน้าหนาวกับหน้าร้อนบ่คือกันเด้พี่น้อง ยางหน้าหนาวก็สิมี นี่ครับ เป็นจังซี่ มันสิมีตุ่มสิพี่น้อง นี่เด้ ออด จับดูออดนี่ นี่ครับนี่ ยางหน้าหนาวสิมีตุ่มสิครับ เป็นกอหิมงหิมะครับผม ยางหน้าร้อนสิมีสินะครับ นี่ครับ ยางหน้าร้อนสิเป็นโล้นๆ จังซี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ ต้องเปลี่ยนครับผม เพราะว่าช่วงหิมะตกมันก็สิมื่นอยู่นะครับผม เมฆ น้องเมฆกับลุงออดเปลี่ยนยาง
เมื่อกี้ล้อมันไม่ลอยนะ
นี่นะครับ ต้องเปลี่ยนเองครับ คันไปจ้างเขาก็สิ 200-300 แล้วครับผม พี่น้อง อันนี้ก็ขี้คร้านจ้างซั่นเด้ เลยเอาลูกพี่ออดมาซอย ลูกพี่ออดจอมพลัง แห่งเมืองออสเตอร์ซุน อีหลีแหละครับ นี่เราเห็นบ่ ผมงัดสามสี่เทื่อบ่ออก ลาวงัดเทื่อเดียวออกแหม จักเซียนบ่เซียนล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ห้วย คันมีโชว์รูมรถนี่ เช้าเราไปเฮ็ดงานนำอยู่นี่ พี่ออดนี่ เราเคยผ่านงานมา เราว่าเคยเกาะพ่นสีมา ตอนนี้เราว่าอยู่เมืองไทย น่ะ เห็นบ่ ซ้ำนี่จิกจอกตอนนี้นิดหน่อยว่าซั่น นี่พี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้องดูครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นปั๊มแม่แรงอีกอย่างหนึ่งครับผม อยู่เมืองนอกส่วนมากก็ต้องซอยตัวเองพี่น้องเอ้ย นี่ ซุอย่างครับผม ก็จ้างเขาก็ต้อง บ่ได้ว่าปุ๊บปั๊บจ้างเขาไปเลย 100 200 นี่ไปเลยครับ ต้องจองเวลาเด้พี่น้อง มันว่าอยากไปเฮ็ดนี่ โอ้ย เปลี่ยนกันหน้าเอาไปโลด บ่คือบ้านเฮาเด้ครับผม แต่นี่ต้องจองเวลาว่านั่นว่านี่นะครับผม แต่ออดเราเป็นเซียนนี่แหละครับผม ทุกเทื่อก็มีแต่ออดล่ะซอยผมเปลี่ยนนี่ แต่ปีนี้บ่ได้เปลี่ยนพี่น้อง เอารถไปซ่อมครับผม เขาเลยเปลี่ยนให้เลยครับผม เป็นโบนัสแต่ได้เขาว่า มาซ่อมรถนำเขาหลาย เป็นลูกค้าดีเด่นว่าซั่น นั่น นี่ครับ เอาล้อออกแล้วครับผม นี่ นี่พี่น้อง นี่ ล้อนี้ออกแล้ว อันนี้คือล้อหน้าฮ้อนครับผม นี่ครับ มันก็สิมีดอกยางอยู่นะครับ นี่ก็สิใส่ตาโลโก้พร้อมครับ Audi บ่ หรือสี่ห่วงนั่นเองนี่ครับผม นี่ครับ ล้อหิมะก็สิเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเห็นบ่ น้องเมฆก็สิจัดการเป็นที่เรียบร้อยครับต้องเปลี่ยนทุกปีครับนี่คันหิมะสิลงนี่ก็ ต้องเปลี่ยนเป็นล้อหน้าหิมะครับผม
เอานี่ใส่ก่อนเดี๋ยวนะไม่ขึ้น
ช่างจำเป็นนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อพี่น้องบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ ใครอยู่มีลูกพี่ออดมาซอยเพิ่นเคยเฮ็ดงานโชว์รูมรถมาก่อนเพิ่นว่าภาษาส่ำนี้เพิ่นว่านิดหน่อยจักกะจี้ซั่นนี่เพิ่นว่า เพราะแตะกี้เพิ่นเคยเฮ็ดงานนั่น กับลุงตู่ว่าซั่น
ยังไม่เข้ายังไม่ลงนั่นเลย
เคยงาน นี่ครับ
อันนี้มันลงนี่มันเลยยังวะ ลงล็อกมัน
ผู้ใดอยากเปลี่ยนล้อรถล้อลาก็ติดต่อได้เด้อครับเด้อพี่น้อง บ่หลายดอกเอาเมาเดียวซั่นเด้เมาเดียวแฮ่งหลาย <laughs> แฮ่งหลายกว่า ค่าเปลี่ยนว่าติ โอ้นี่ล่ะพี่น้อง การอยู่เมืองนอกไม่ใช่ง่ายๆนะพี่น้องเนาะ ต้องช่วยเหลือตัวเอง ทุกอย่างเนาะหมดใช่ไหมน้องเมฆเนาะ ต้องไปจ้างเขานี่เจ้า200-300น้องเมฆเนาะ ใช่ไหมครับ อันนี้เลยนี่
ยัง
นี่เลยพี่น้อง คือมันยังเบี้ยวเด้อลูกพี่เบี้ยงไหน โอ้แต่ลูกพี่เพิ่น
ยังไม่เข้านี่
คล่องอยู่แล้ว นี่นะพี่น้อง
มันต้องขึ้นไปอีกมันต้องขึ้นไปอีกเนี่ยไม่
ไม่เอาขึ้นนี่
ขึ้นไม่ได้แล้วล้อมันขึ้นไปอีก
ต้องมีเครื่องมือหลายอย่างเลยพี่น้อง
ล้อขึ้นไปอีก
จักหนาวบ่หนาวแล้วพี่น้องเอ้ยต้องได้ใส่หมวกใส่ นี่พร้อมถุงมือพร้อมแล้วพี่น้อง อากาศช่วงนี้เริ่มหนาวเลยครับผม
ยังต้องขึ้นไปอีก มันติดที่นี่
พี่น้อง
เดี๋ยวก็นั่งนานไปแหละ ปวดหลัง เดี๋ยว
ก็สิได้ฮอด4ล้อพี่น้องเอ้ยบางทีล่ะ ต้องใช้ทักษะส่วนเฉพาะช่างนะครับนี่ คือน้องเมฆเป็นของอยู่แล้วครับพี่น้อง เมื่อวานที่มาตกมื้อนี้มันละลายเลยพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ ตอนนี้ประมาณทุ่ม2ทุ่มเด้อพี่น้องนี่ มาเปลี่ยนยางครับผม
บอกก่อน
นี่พี่น้อง เปลี่ยนยางเองครับ ไม่ต้องไปจ้างเขา จ้างเขาก็ต้องจองเวลาคือว่าน่ะเนาะบ่ได้ ง่ายเด้พี่น้องนี่ ทำเองก็สบายใจอย่างหนึ่งก็คือ บ่ได้เสียเงินเนาะพี่น้องเนาะเอาเงินไปซื้อแนวจวดดีกว่าว่าติ <laughs> เนาะเอาไปซื้อขนมให้ลูกกินดีกว่าติ โอ้มื้อนี้คันบ่มีลูกพี่ออดนี่บ่แล้วเด้อนี่ลูกพี่ใหญ่เพิ่นมาซอยนี่ นี่ล่ะ มาผู้ใดนอนนี่ ผู้ใดมาเนาะนี่ นี่พี่น้อง
ตำรวจ
มันตำรวจติ๊กซิโร่บ่ ฮะ
เอาติ๊กมาตรวจนะ
บ่แม่นอัน หยังก่อน ตำรวจบ้านบ่เนาะนี่มา นี่ครับเหลือรอบสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เป็นอันเสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อย ก่อนอื่นก็ต้องมีแม่แรงเด้พี่น้องแม่แรงสำคัญครับกับที่คันนี่ครับผม แต่น้องเมฆเราเป็นช่างอยู่แล้วนี่เราอยากให้น้าให้หยังมาซอยมาเล่นนำซื่อๆเราก็เลยเอิ้นมาให้ลูกพี่ออดมาซอยเฮ็ดครับผม ครับผมก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับผมว่าอยู่เมืองนอกเมืองนาไม่ได้ใช้ยางเดียว อันมีสองฤดูครับผมที่มี ยางหน้าร้อนกับยางหน้าหนาวนะครับผม นี่ครับ ที่ ไข่ นี่ครับผมปล่อยแม่แรงแล้ว ห้วยทับทิ้งกันได้หัวหน้า เจ้าน้อยกสินี่นะครับผม ยางหน้าฮ้อนนี่สิเก็บไว้นี่นะครับหน้าฮ้อนปีหน้าครับพี่น้องก็สิเฮ็ดครับเด้อพี่น้อง ห้องเก็บยางก็มีโดยเฉพาะด้วยครับนี่
โอ้ยปล่อยมันปล่อย
ลงไปเก็บทางล่างนะครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เป็นห้องเก็บโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ เป็นห้องเก็บของ ที่ไว้ของส่วนบ้านเฮานะครับผมนี่ครับผม เป็นห้องเก็บยางโดยเฉพาะ นี่ครับยามเอายางมาเก็บก็มาเก็บนี่แหละพี่น้อง นี่ครับผมเป็นห้องของไผของมันเนาะใช่ไหมน้องเมฆเนาะ นี่เห็นบ่อันนี้เป็นห้องน้องเมฆ ที่เก็บของน้องเมฆโดยเฉพาะ
โดนงัดสองรอบแล้ว
อ้าวมีเหรอมีคนงัดด้วยเหรอ อ้าวเมืองนอกก็มีขโมยเหรอ
หลายมีผีด้วย
ห่วยอย่าว่าเถอะเว้ย
ที่หลี
ผีหยังอีก
ผีฝรั่ง
แม่นบ่ พี่ฝรั่งก็มีสูตรอยู่เด้อเขาเอากระเทียมมาให้ว่าซั่นบ่ต้องบ่ยาก
เทียมไม่แดง
แม่นบ่
มีผีหลายประเทศ
ห่วยผีแขกบ่ผีแขกเอาโรตีแล้ว
มีแขกมีผีดำผีฝรั่ง
บ่ นี่พี่น้องเบิ่งของเก็บของเขาเจ้านี่เบิ่งครับอันนี้เป็นหมายเลขครับผม ของไปของมันครับผมนี่
ผีหลอกมึงเด้อ
นี่เด้ นี่เด้ครับ เป็นห้องเก็บของเก็บรถ ให้พี่น้องเบิ่ง ปุ๊บ
เอาลง
เป็นอาสิพิธี
ทำด้วยเองแล้ว
โอ้สุดยอดเลย
อย่าพัน
เห็นบ่
กูไม่เห็นว่ากันเลย
โอ้ถ้ามีลูกพี่ออดมาซอยนี่บ่แล้วเด้อนี่เนาะพี่ออดนี่ของแท้อีหลีว่ะ นี่แหละพี่น้อง ให้พี่ให้น้องชมให้น้องเบิ่ง นี่แหละครับผม เป็นอาเสร็จพิธีครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยครับผม นี่เด้ อันนี้ไปเก็บไหนครับเมฆนี่
เก็บครับผม
เป็นอาเสร็จพิธีเนาะ มันบ่ล่ะ
ฮะ
เอาไปเก็บใส่ละเฮา
พุ่นแหละห้องใต้ดินมันพุ่นแหละ
มันบ่ นี่แหละพี่น้อง เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับผม เปลี่ยนยางหน้าหนาว ในสวีเดนเมืองออตตาซุนพี่น้องสิได้เอายางไปเมียนได้บ่นี่ พุ่นเด้อ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ อันดังง่อมเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผมการเปลี่ยนยางหน้าหนาวเมืองนอกพี่น้องเอ้ยมาให้เบิ่งครับผม เพียง Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจกับเบาพิธีเรียบร้อยแล้วเนาะครับผมขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงพบแต่ความสุขร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ มันหมานพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวีดับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผม เบิ่งแล้วม่วนฝากกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับพี่น้อง